ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ การจัดการอบรมที่ เกิดขึ้น ในห้วงเวลานี้นะครับที่ ผมคิดว่าก็เกิดประโยชน์อย่างยิ่งในการที่ เริ่มต้นปีงบประมาณ แล้วก็อาจจะไปเรื่องของ การไปดำเนินการต่อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมคิดว่า เราได้ความรู้แล้วก็ในส่วนของทักษะเรื่องการจัดการการจราจรเนี่ยอย่างดียิ่งนะฮะจากอาจารย์สุวรรณนะฮะแล้วก็ทีมของดร.ปั่น แล้วก็ผมมานั่งฟังอยู่ข้างหลังแอบฟังก็ยัง ยังรู้สึก ดีใจแทนพวกเรานะฮะที่ นอกจากอบรมให้ความรู้แล้วคงไม่ได้จบแค่นี้ จะคงมีการเรื่องของ วางแผนในการดำเนินการต่อ แล้วก็คุยกันต่อว่า ภาพของนนทบุรีที่จะ ทำงานประสาน ร่วมมือกันเนี่ยจะ เป็น ไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ ก็คิดว่า ให้สัญญากับอาจารย์นะฮะ กับดร.ปั่นไว้ว่า นนทบุรีก็ยินดีนะครับมีอะไรที่อาจารย์จะให้คำแนะนำ แล้วก็สัญญาว่าเราจะ ร่วมมือกันทำ นะ ในการที่จะ อนาคตจะลดอัตราป่วย ลดอัตราการบาดเจ็บ แต่สุดท้ายก็คือลดอัตราการตายการเสียชีวิตจาก อุบัติเหตุจราจรใน ประชาชนทุกกลุ่มนะ ซึ่งผมก็เข้าใจว่าทางโรงเรียน ทางปกครอง ในพื้นที่นะครับในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ ในโรงพยาบาลในพื้นที่ อำเภอในพื้นที่ยินดีนะครับที่จะเป็น คน ประสาน หรือสนับสนุนเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ ที่ท่านได้จาก ท่านอาจารย์สุวรรณนาวากาศเอกสุวรรณผู้เต็กเนี่ยนะครับไปใช้ การ สอบสวน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้ช่วยลดอัตราการตายนะครับ แต่มันจะไปป้องกันในอนาคต หรือไปสู่มาตรการมาตรการหรือวิธีการในการที่เราจะ ลงวิธีป้องกันในอนาคตนะครับก็คง ระดับล่างอาจารย์สุวรรณบอกว่าประสานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวระดับกลางไประดับบนถึง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ หรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดรับไปนะครับที่จะเป็น คนประสานหรือว่าทางท่านขนส่งทางท่านปภซึ่งดูแลเรื่องนี้โดยตรง นะครับถึงถึงตัวถึงปีก็มานั่ง พูดกันเรื่องตัวชี้วัดตอนเดือนธันวา ความสำเร็จ อาจจะไม่สำเร็จแล้วนะมันเกินเป้าไปแล้ว เกิน สิ่งที่เราคาดหวังให้มีให้เป็นไปแล้วนะครับ ก็ สุดท้ายนะ ผมก็ประวารณาตัวนะครับในทีมของ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะพี่จุ้ยเองนะครับ พี่สุดนะครับในทีมงานของ กลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อนะถ้ามีสิ่งหนึ่งใดที่เป็นสิ่งดีนะครับแล้วก็ให้พวกเราประสานต่อเรายินดีนะครับ